สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกดเกมพาสและผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดี FC ชาว Blox fruits ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีไอดีมาแจกฟรีนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งของช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกรหัสในพี่ต่อไปนะครับ เกม Blox fruits นะครับพี่จะหารหัสมาแจกให้บ่อยๆเลยนะครับ ก็กดติดตามกันมาเลยนะครับ พี่มีไอดีลงแจกให้ทุกวันนะครับน้องๆ รหัสนี้จะเป็นรหัสฝากแจกของพี่คนนี้ครับเนี่ยครับพอดีเขาเบื่อแล้วไม่อยากเล่นแล้วครับ ก็เอามาแบ่งปันน้องๆครับแล้วก็อยากออกคลิปด้วยนะครับ ใครที่อยากออกคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากแจกไอดีได้นะครับทักมาได้ที่แฟนเพจส่วนตัวเลยนะครับ พี่ปักลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็ดูกันให้ดีนะครับ ระวังเพจปลอมนะครับ ใครทิ้งไอดีมาพี่ก็ฝากแจกให้หมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจพี่นะครับ และคอยฝากแจกไอดีสนับสนุนพี่นะครับ พอดีพี่หาไอดีเองไม่ทันนะครับ เวลารับซื้อครับมันก็มีไอดีแพงแล้วงบพี่ก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่นำไอดีมาช่วยกันแจกนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ไอดีนี้ไปอย่าลืมคอมเมนต์รายงานตัวที่ด้านล่างของช่อง YouTube พี่ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้10,000 sub แล้วนะครับกำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า พี่จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปนะ บ๊ายบายครับ